ทางนั้น เออ เอา เรียบร้อยครับ เอ้ย เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับผม สวัสดีครับผมมื้อนี้ พบกันคือเก่าครับกับช่อง Tacker บ้านนาพาเลาะครับ พามาตกปลาครับ อยู่หม่องเก่านี่แหละครับห้วยสังเขียบ เขาเจ้ามา ตึกแหมากับน้อง ครับบรรยากาศ ไปครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตอนตกกันครับ ถืกปลาบ่ คือบ่หมุนเร็ว
เป็นไง
ๆฮะ
เป็นไง
หมุนเร็วๆตัวมันจังกิน อิหยัง
ไม่กินมา
หึ อืม โอ้ย มาเลยครับตัวแรกครับ นี่ เดี๋ยว
เฮ็ดหมา
นี่ครับผมตัวแรก น้องตกได้ เพิ่มพี่มาตกทางพี่ พี่ยางมาตกทางน้ำอ้าย นั่นแกล้งไปทางนั้น ทางนั้น เออ เอา เรียบร้อยครับ เอ้ย เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยหนึ่งครับ เอ้ย ตัวสวยๆครับ เก็บครับ เสร็จไปหนึ่งครับ นี่ทางนี้ ใสสวยๆ
ของก็พูดถึงของก็ถึงเป็นตัวเดียว
เดี๋ยวก็กิน เสมอกันละ ได้คนละตัวละ เปลี่ยนทางครับ นี่ได้มาแล้วสามตัว เฮาก็ย่างมาอีกจากอีกฝั่งหนึ่งนะครับเนาะ พู้นฝั่งเพิ่น มาตกอยู่ฝั่งนี้ มีตัวไปแล้ว โอ้ย ลม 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 ตกเบิ่งครับ ตกเลยพุ่นทางพุ่น ตกเลย <laughs> ย่างลงไปเด้ ตกขี้ตมเด้ น้องอยากมานำครับมื้อนี้ หมุน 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 ตอนถืกปลาก็กดถ่ายบ่ทันเนาะ มาลุ้นนำกันครับ สิได้บ่มื้อนี้ ได้เพิ่มอีกบ่ ย่างมาเด้ ตกอยู่นั่นละ มิดซีรี มีไล่ตามอยู่ครับ แต่ว่ากัดบ่ทัน กัด มันบ่กัดนะ บ่แม่นกัดบ่ทัน เป็นหยังวะ ยกขึ้นสูงๆ หมุนมา หมุนมา ยกขึ้น ยกคันขึ้น ยกคันขึ้น เออ ดึงมา นี่ ได้อีกแล้วครับ
เจ็บมือเลย
เจ็บมือเลย
ปวดมือ
เก็บกันครับ เบิ่งครับ เบิ่งปลาอิหยังถืก นี่ เรียบร้อยครับ กินจั่งใดนี่ เกาะเขาเลยครับ
ปลาเข็มติ
แม่น
กินได้บ่
เก็บนะครับ เหยียบ เหยื่อน้องขาด บ่ได้เอาเหยื่อมาใหม่นำเนาะ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับผม
421 ขี้โกงเฮ้ย 42 มา
เรียบร้อยครับ ตัวงามๆเลยครับ เก็บกันครับ ค่ำแล้วครับพี่น้องครับ กะบ่ค่ำปานใดดอก หากลมแฮงครับ ปลาบ่เข้าฝั่งเลย เบิ่งลม นี่ครับผลงาน ปลาสูด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า หกตัวกับปลานี่
ตัวน้อย
มากับน้อง <laughs> บรรยากาศครับ ก็เอาไว้ส่ำนี้แหล้วครับมื้อนี้ คันมักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามเนาะครับเนาะ ลมแฮงคัก มื้อนี้กลับแล้วครับ สวัสดีครับ